สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้พา FC นะมาดูอะไรบางอย่างนะที่สวยงามมากนะฮะ ที่นี่คือ โรงเรียนปริยัติโกศลวิทยานะฮะ ไม่น่าเชื่อนะทุกคนนะฮะ สวยงามจริงๆนะนะฮะ ไปดูด้านในกันดีกว่านะว่าเป็นอย่างไรนะครับ โรงเรียนแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ที่ถนนธนสารนะฮะ จาก จุดนี้นะฮะ ไป อีกประมาณสัก150 เมตรนะฮะก็จะเจอไนท์บาซาร์นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือโอท็อปกุนเชียง5ดาวนะครับผม ร้านดังนะฮะร้านของฝากที่มีชื่อ นะเรียกได้ว่าอันดับหนึ่งนะฮะดังที่สุดนะฮะมีของฝากของขายที่ เหมาะสำหรับ ท่านที่มาจังหวัดสุรินทร์แล้วอยากจะได้ของฝากนะครับ ต้องมาที่นี่เลยเนาะนะครับ เจ้าของเดียวกับเต่าสเรนนั่นเองนะครับผม งามจริงๆนะฮะ อาจจะพูดได้ว่าเป็นโรงเรียนที่สวยที่สุด อีกแห่งหนึ่งนะฮะ มีช้างคู่นะฮะ น่ารักมากนะ เดินขึ้นตรงนี้นะครับผม พี่เสือเจอแล้วนะฮะ ตรงนี้คือวัดกลางสุรินทร์นั่นเองนะครับ นะฮะ ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะครับผม พี่เสือก็จะนะร่วมส่งบุญนะฮะจาก จังหวัดสุรินทร์นะฮะไปยัง FC ทั่วโลกนะฮะผ่าน ตู้ไปรษณีย์แห่งนี้นั่นเองนะครับผมนะเรามาร่วมบุญกันนะครับ
เดี๋ยวยายก็จะใส่เหมือนกัน
นะทำบุญด้วยกันนะฮะ ในนามเสือพาไปและ FC ทั่วโลกนะ FC พอตอนะสาธุร่วมกันนะครับ
โอ้ก็สมี
งดงามจริงๆนะฮะ นะตรงนี้ก็ให้เรามานมัสการบูชาพระธาตุเจดีย์ศรีเมืองช้างนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ <coughs> โอ้ยคันคอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันทามิอิทะปฏิทิตาพุทธธาตุโยตัสสานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเม สาธุ เดี๋ยวเสือกราบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะฮะตรงจุดอื่นต่อนะครับ เคยสังเกตไหมฮะ จะมีต้นไม้นะครับ งอกขึ้นมาจาก พื้นจาก บันไดจากกำแพงนะฮะ ตามวัดเนี่ยพี่เสือเคยเห็นนะหลายครั้งแล้วนะครับผม ส่วนที่เป็นของโรงเรียนก็น่าจะเป็นตรงอาคารด้านนู้นนะทุกคน อ๋อนี่นะครับผม อยู่นี่นะฮะส่วนของโรงเรียนนะฮะ นี่ก็คือสถานที่นะฮะที่ เป็นหนึ่งในหลาย ๆ ที่นะฮะของจังหวัดสุรินทร์นะฮะที่มีความสวยงามแล้วก็อยากจะ เชิญชวนนะฮะให้ FC พตทั่วโลกนะฮะ ที่มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดสุรินทร์นะฮะ แวะมาท่องเที่ยวกันนะครับผม โจ้นะฮะร้านนี้ตกแต่งได้สวยงามนะฮะ จำลองปราสาทมาไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับผม นะเราไปดูนะของฝากมีอะไรบ้างนะฮะที่น่าสนใจแล้วก็ขายดีนะฮะ ก็นี่เลยนะกุนเชียง5ดาว หนึ่งถุงนี่นะครับ160 บาทนะฮะ สืบสานตำนานความอร่อยมากกว่า50 ปีนะฮะ โอ้อันนี้เป็นกุ้งจอมทุกคน ว้าว โอ้น่ารับประทานอย่างยิ่งนะฮะ แถบสุรินทร์บุรีรัมย์นี่นะกุ้งจ่อมนะครับหรือว่าปลาจอบนี่นะอร่อยมากๆเนาะนะครับ จากคนละสูตรกับทาง นะอีสานตอนบนนะฮะทุกคน นี่ก็หมูหยองนะฮะ หมูยอโอ้ ว้าว นี่นะแผนกชิมนะฮะ
มีให้กินด้วย
มีทุกอย่างให้ชิมหมดเลยนะฮะ
อันนี้ก็มีให้กิน
มีน้ำชามะลิใบเตยหอมนะฮะ
นี่นะคะ
บริการด้วยนะฮะ
เดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ
อันนี้คือ
กินนะคะ
แบบมันน้อยนะทุกคน หมูทุบ หมูแผ่น หมูสวรรค์ มีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะฮะ หมูแซ่บสมุนไพร ข้างในเนี่ยนะฮะของฝากเยอะมากนะฮะแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะทุกคน นะรวมถึงของดีเมืองสุรินทร์ก็ต้องเป็นข้าวหอมมะลินั่นเองนะฮะโอ้โห ละลานตาเลือกไม่ถูกเลยนะฮะ นี่ก็คือเครื่องประดับนะฮะทุกคน
อันนี้งาช้าง
ที่มาจากงาช้างนั่นเองฮะ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นของมีชื่อนะฮะของจังหวัดสุรินทร์ก็คือนี่นะครับผม หัวผักกาดนะฮะตราสามผึ้งนี่นะฮะโอ้ได้ยินชื่อมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ
ขึ้นชื่อเลยนะคะ สามผึ้งนะคะ อร่อย อันนี้กินกับข้าวต้มเอาไปยำได้
อันนี้แบบยำสามรสนะฮะ
เขาเรียกไปยำก็ได้
โหน่ารับประทานจริงๆนะฮะ นะฮะเดี๋ยวก็ พี่เสือจะซื้อไปฝาก ลุงพลนะฮะทุกคน
แบบหวานหรือเปล่าต้องดูด้วยมีแบบหวานกับแบบ
นี่แหละแบบต้นตำรับนี่นะผักกาดหวานนะฮะ ใครที่เคยได้ยินชื่อตราสามผึ้งนะการันตีความอร่อยแน่นอนนะฮะหลายสิบปีแล้วนะครับทุกคน
ยำอร่อยมาก
สำหรับคลิปนี้ของเสือพาไปก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ